สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเช็คบิลอยู่ เดี๋ยวดูอาหารที่เราทานไป ตอนนี้จะไม่ทราบก่อนเพราะว่าเมนูเป็นอะไร เมนูอะไร เพราะว่าหมดแล้ว เห็นปะ เยอะมาก ที่กองกองตรงนั้นด้วยนะ หลายใบมากเลย มีโต๊ะเหยียดขาด้วยเราไม่ได้นั่งอ่ะ มันเสียดาย เนี่ยโต๊ะนี้เหยียดขาได้ แต่โต๊ะเราอ่ะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบข้างเนี่ย นั่งเป็นเก้าอี้เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้เหยียดขาได้ อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะ <laughs> มันมืดอะมองไม่เห็น แป๊บหนึ่งนะ โอเค อิ่มไหม ครับ ครับ เช็คบิลเลยแล้ว แป๊บนึง
ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอเค เช็คบิลแล้วนี่คืออาหารที่เราทานอีกหนึ่งรอบ ไปนะ